ครับสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลแม่ แม่ผมกำลังนั่งผัดบุ มัดผักบุ้งกับ มันเทศนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ คอยละ
គេឲ្យសលេងគេអើយអានេះនេះមក
หืม
គេអើយអានេះនេះនេះគេកាត់ទៅជួយ แยกมันขนมบะเละติดละ
เด้งจวนนู้
มันมีตัวไข่กาเวียมันโอ้ยหลวน
อืม จวนเดิมก็สนอ
ชวนออนเดิมอ่ะ ดับมา ไอ้ที่ที่นี่ไอ้เธอน่าติด
ดิ่งจงบ้านมียาเทวบา
เออ ได้กี่ บะเละติดละตะ อืม អាពីទុំក៏រួយរូទីជេងស្អីក៏អឯងចង់តែដាំនេះជេងថបអនស្តាងដាំទៅ
จิกอันนี้น้ำว่าเองเจียง
ហឹម
ปูน้ำว่าดีกว่า
អឺ น้ำว่าវាលួយលិចបានដាច់
เออ
อันนี้เสียบ่เจ๊เจ๊ เก็บเด้ អាមួយសមងថាវាទៅឲ្យពីរយតាំង ស៊ូយោមកស៊ូលក់បានឲ្យយនឿនហុកសិបបានអត់អត់ ครับ ถ้าพี่รวยมันอยู่โต๊ะ เสียดายเอามาบ่มกินบ่มโกนลงซี่กันนะ ให้จับให้โอนกินนទៅលើអាន เริ่มบิน
เราตุกนะเผื่อมีบ้านเออ
แต่เลิงเลิงទៅក៏ទេបានមកលេង
เกิดได้เต้
ស្លាក់ព្រានឹងមេទៅក៏ទេ វាវាធ្វើនងធ្វើសក់ឡា
หนูเฮ้ย
អាមេនឹងទឿនបានអានព្រាបានមកក្លឹងណាសើ អាភុងលុយក្រោយពីច្រើននេះតាមអាម៉ៃលេខអានេះគីម៉ៃលេខអា
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนอืม គេប្រកាសข่าว
คือวิมานหมูก็เออนะบ้านกระบึงหนูตี
เออ
ขโมยก็สนเลยใครโอ้ย
គ្រីបានគួយ
อืม
អាទួយ ណា
แต่เมียนเมียนตังติดมาเปิ้นปีเปิ้นบ้านกระบึงติด กล่าวไอ้แม่ปิ่นนายก็กล้าคะแนนปิ่นเจียดอกกล่อง
កមកកនោះហើយ
เราใบทงเนาะ
ក្រៅរឿងនេះស្អាតវិញទៅបោះអើយទៅ ស្អាត
เนาะ อันจงกาไอ้พัดสมอย นู่นนู่นกลงวงกบอ่ะเอาวงกบไอ้พัดติกอ่ะนู่นห้องน้ำติดเนี่ย
เราจะรุกว่า
โอ้ มันมีแต่ได้เลยเอาวงกบ โอ้
នេះទៅធូរទេ มันลงอยู่เลยย้อนย้อนสมุด จอกซี
สมอย
หมด มันเจาะมันเก่งเนาะมันเจาะไปจนถึงไอ้ทางล่างเลย
ก็บอกแม่เราไง โอ้มันเจาะ มันเจาะจากดินนี่นี่มันเจาะกินเองกวางตุ้งไงเบี้ยกวางตุ้งมันเจาะกินกินจากล่างล่างมันเล็งหยอดเองท่านนี่
เออ โอ้สุดยอดเลย มือเมียนตะโปงเลย มีตะโปงสมุดเลย สักว่า
พอฝนมาอย่างงี้มาอย่างงี้แหละ พอตายแล้วเดี๋ยวมันก็มาอีก มาใหม่ เหมือนกับยุงนี่แหละเห็นไหม ตายแล้วมันก็มาแล้วมันก็มาใหม่มา
มุกก็มึน
โอ้
เออคำโอ้ย โจห้องน้ำคำหอเลย เออ
อันนี้เอาเทิร์นอะไรไหมเอาเทิร์น
นายลูกลูกก็ช่วยอ่างแต่จูเก้
เอ๊ะสิ่งสนามหวยเฟาะซะเนี่ยเนาะ
เออ น้ำโหอ่ะสิ่งโอเคก็สิ่งก็ได้นายสิ่งโมก็โนสิ่ง สิ่ง จงจงเออแต่น้ำ
แม่ แม่แม่นี่นี่นี่
เจ๊นะ
อ่ะบิดมาวะบิด
เจ๊ให้เจ๊ให้ แม่กัดกับบ้านเดินตึกเวง ตึกเพื่อเวง
ครับสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาล กดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าผมถ่ายดูใหม่นะครับสวัสดีครับ